ไป challenge ไป ขออันเทนัม อันนัมคืออะไรกาแฟ3แก้วเล็กแบบเข้มๆไป จัดไป อ๋อตรวจดูได้นี่หว่า เปิบ นี่เป็น challenge เลยนี่หว่า <laughs> มันจับเวลาของจริงแล้วเนี่ยแก้วเล็กนะโอเค โอ้ยมีคิว นี่เล่นในเล่นดัชอยู่วะน่ะเกวอลเล็ตซันเซ็ต เกวอลเล็ตซันเซ็ตเกวอลเล็ตซันเซ็ตเกวอลเล็ตซันเซ็ต โอเค วอลเล็ตซันเซ็ตแก้วเล็กแก้วหนึ่งรสชาติเข้มข้น ไป อ๋อดีนะเกมนี้มันจับเวลาการ <laughs> บริหารกล้ามแขน อ๋อมันคือการรินน้ำ โอเคใหม่แล้วลูกค้า แก้วเล็ก แต่ว่า ใส่แก้วอะไร Misty Garden แก้วกลางรสชาติเข้มข้น Misty Garden Misty Garden Misty Garden เอ๊ะ ไป แก้วกลาง นี่เสร็จแล้วขอ dark แก้วกลางแก้วหนึ่งได้ไหม dark เหรอถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นโอเคอันนี้มัน Stroke of Night เกชา1ผลไม้2เฮ้ยมาไวเกิน Misty Garden อ๋อยิงงั้นคุณลืมสูตรไปแล้วเนี่ยผมลืมสูตรไปแล้วMisty Garden ไปแก้วเล็กเหรอ 1 2 3เดี๋ยวใส่แก้วอะไรมาให้เนี่ย ให้ตรงตามสเปคหน่อยดิเฮ้ย โฟมลี่ลีฟ แก้วกลาง นี่แก้วอะไรวะ แก้วเล็กโอเคเฮ้ยดีนะกดทัน ให้ฉันแก้วหนึ่ง แก้วหนึ่งโฟมลี่ลีฟ ไม่ลีฟเดี๋ยวมันหมดกาแฟนี่หว่า ผมนี่ลีฟเหรอ โอเคฟิตซี่ ไปผมจำได้เมื่อกี้ แก้วใหญ่ ไม่น่ากดไปเลยนะเมื่อกี้ เกวอลเลตซันเซ็ต รสชาติเข้มข้นแก้วกลาง วอลเลตซันเซ็ตโอเค เดี๋ยวผมรอกดไปเลย รอกดไปเลย งงงดิงงดิงงดิ <laughs> ดูก่อนได้คะแนนเท่าไหร่ อุ้ย เกินมาเยอะอยู่นะ ไป แต่ว่า มารยาทขั้นสูงสุด ไปเริ่ม challenge ได้เลย Love Poem แก้วเล็กแก้วหนึ่ง Poem คืออะไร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 โอ้ซับซ้อนจี Moonlit โอ้โหโอ้โห Moonlit Alley โอเคกาแฟหนึ่งนมหนึ่งโกโก้หนึ่ง แก้วเล็กให้ฉันแค่หนึ่งก็พอแล้ว <laughs> ผมว่าใช้ คีย์บอร์ดช่วยแล้วกัน รู้สึกว่ามันไม่น่า จะได้ไวๆขึ้น มีไบรท์คาวแก้วกลางไหมเอาไบรท์คาวไบรท์คาวไบรท์คาว โอเค ครับ ว่าใช้คีย์บอร์ดช่วยแล้ว เอ้ยผมว่า ก็ยังเมาส์ก็ถนัดกว่า แก้วกลาง เราเร่งเร็วแก้วใหญ่ใส่วิสกี้ แก้วใหญ่ให้ฉันเยอะๆหน่อยเอ้ย พอไหมเนี่ย ไม่น่าพอแน่เลยใส่ให้เยอะๆหน่อย อ๋อได้อยู่ เบิร์ดแซปแก้วกลาง แก้วกลางแก้วกลางโอเคเดี๋ยวยังไม่รีบกด โกลเด้นอีเดนแก้วเล็กแก้วหนึ่ง คาราเมลพายโคนหวานๆแก้วกลางโอเค คาราเมลพายโคน ไป มา มันต้องกลัวเปลืองใส่ไปให้เยอะโอ้โห คาราเมลพายโคน แก้วใหญ่ใส่มันเยอะ เฮ้ยนึกว่ากดไม่ติด เอาดิ หวานหวานหน่อย จัดให้เต็มแบบแม็กซิมัมเลย ไม่ทานแล้วบ้างลูกค้าคนนี้ แก้วใหญ่ แล้วมึงเอาแก้วอะไรให้ลูกค้าเนี่ย มูลิสแอลเล่ โกโก้กับ ปะปะปะ ปะปะ ไป แค่ลิ้นก็จะหมดเวลาแล้ว ในนี้ก็พอแล้วครับก็ไปที่ด่านต่อไป บริการที่สุดแสนประทับใจ เลิฟโปเอมแก้วกลางคาราเมลกับ เดี๋ยวไป ไป ว่าใช้คีย์บอร์ดช่วยในการ แก้วกลาง เกลียดการที่มันต้องมา มองแล้วขึ้นลงขึ้นลงน้ำผลไม้ รสชาติละมุนกลมกล่อมสวิไซเดอร์เลกอะ แก้วเล็กนะแก้วเล็ก โฟมลี่ลีฟแก้วใหญ่ เมื่อกี้เรากดได้แต่ว่า เพื่อความชัวร์ ที่มีกาแฟชาแล้วก็นมในแก้วเดียวกัน เนี่ยน่าจะใบได้แบบซิมเพิลสุดละ มีกาแฟที่ฟองซาบซ่าไหม ใส่สูตรธรรมดาก็พอใส่สูตรในตำราไป จะได้ไม่ต้องทำเยอะ เฮ้ยทำไมให้มา3อย่างเนี่ย3อันว่าแปลกๆนะ แก้วใหญ่ Bottle Wash มิ้นมิลกับมิ้นให้เยอะๆหน่อย Bottle Wash Bottle Wash เฮ้ ไป อ๋อมันจะขึ้นตามขั้นที่เราใส่ไปถ้าใส่5อย่างก็ขึ้น5อย่างถ้าใส่3อย่างก็ขึ้น3อย่าง เฮ้ยแก้วอะไรวะ พูดจนลืมมันนี่น้ำผลไม้ก็ใหญ่มาที่หนึ่งเอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น โอเคครับง่ายๆจัดไป นี้มาผลไม้แก้วใหญ่ ต้องใส่กระเหมียว นี่แก้วใหญ่แก้วใหญ่แก้วใหญ่ ชานมหวานแก้วเล็กแก้วหนึ่ง เอ้า งงอะไรเนี่ย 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 ก็แค่เติมไปนิด เยอะๆเอง ไป ไม่ต้องเติมอะไรให้เยอะแล้วเอาแค่3เอาแค่ในสูตรก็พอ อันล่างบาร์เทนเดอร์ผู้สมบูรณ์แบบ ชายาบ่ายเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ refresh หรอวะนี่เพิ่งรู้เนี่ย ชายามบ่าย ใช่ชายามบ่ายที่มักถูกเลือกเป็นอันดับแรก เป็นผมจะเลือกลูกค้า อันนี้อาหารทุกประเภทเป็นลาเทอร์แอนเชีย นี่ชาที่เลือกสกอลล่าอัฟเตอร์นูน น้ำผลไม้ที่มีฟองซ่าและมีรสชาติเย็นสดชื่น อันนี้ก็เย็นสดชื่นก็ใส่มิ้นท์เข้าไป พอนั้นแก้วเล็ก ที่หนึ่ง มีน้ำผลไม้อะไรที่เหมาะสำหรับการดื่มรองท้องก่อนมื้ออาหารไหม น้ำผลไม้ดื่มรองท้อง มื้ออาหาร นี่ไงเบิร์ดแซป แก้วกลาง ช่วยทำ Snow Cover Kiss แก้วใหญ่ใส่ milk เยอะๆ Snow Cover Kiss แก้วใหญ่ Cover Kiss แก้วใหญ่โอเค เป็นน้ำผลไม้ที่มีฟองนมอยู่ด้านบนแก้วเล็กที่หนึ่ง น้ำผลไม้ที่มีฟองนมอยู่ด้านบน นี่ไง ไม่รู้ว่าตอนที่เราอ่านสูตรเนี่ยมันจับเวลาอยู่หรือเปล่านะ แต่เราก็จะทำให้รีบที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน แก้วเล็ก ชาดำที่มีรสหวานอมเปรี้ยวสดชื่น หวานอมเปรี้ยวสดชื่นหาก่อน เออนี่ไงหวานอมเปรี้ยว นี่เป็นชาทาร์ตบิลเลียน ขอแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะ เนี่ย <laughs> เออจริงๆเราต้องเปิดตำราไปอ่านข้อความข้างในด้วย ขอเป็นแก้วกลาง ภาวะทอสบูนใส่ฟิซซี่เยอะแก้วกลาง ทอสบูน แก้วกลางนะแก้วกลางท่องไว้แก้วกลางเออ สวยเนี่ยสั่งกับนี้เนี่ยลูกค้าน่ารักเนี่ย แก้วใหญ่นะ ชาดำที่รสหวานอมเปรี้ยวไหม จำได้นะ ไอ้ที่นี่ก็จำได้ขึ้นใจเลย โอเคหมดเวลาก่อน เอาจริงๆมันก็ยาก แหละถ้าเกิดเราจำไม่ได้ว่า ไอชาที่มันอธิบายเนี่ยมันคือชาอะไร เพราะว่ามันต้องไปอ่านในเนื้อหาอีกทีนึงโอเคอันนี้ก็อีเวนต์น่าจะหมดแล้วล่ะ ทำแค่นี้อันนี้คือสูตรเครื่องดื่มที่เราปลดล็อกได้ มันจะมีอยู่ตามนี้แหละ ปลดล็อกหมดก็คือได้ ตัว นามบัตรตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนผสมหลักซึ่งไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย แล้วก็อันนี้ก็การท้าทายบาร์เทนเดอร์ก็จะมีรางวัลมานะครับก็กดรับเข้าไปได้นะ แค่นี้เอาจริงๆแค่นี้แหละ <laughs> โอเคก็สำหรับกิจกรรม บาร์เทนเดอร์นะครับก็โอเคครับสำหรับกิจกรรมบาร์เทนเดอร์นะครับก็มีแค่นี้ครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ครับเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ